อย่างฉันทำไมต้องมาเสียใจ รักเธอมากแค่ไหนแต่เธอไม่รักก็แค่นั้น
บ้าดีเดือด
ดีกว่า
เจ็บจุงเบยนะครับ
ตะแบงแล้วกันครับ ตะแบงเพราะว่า
คิดเองเลย
คืออ๋อได้มาเมื่อกี้
ต้องคำว่าทำไมครับเพราะตรงกับชื่อเพลงด้วยแล้วก็ หน้าตาพี่ชายผมก็คนแบบนี้ทำไมต้องเสียใจด้วยครับ รอขนาดนี้นะ
ชื่อวง Chapter One Band นะคะทั้ง 5 หนุ่มเขาให้นิยามกันคนละแบบค่ะแถมปฐมบทบนเส้นทางศิลปินร็อกหน้าใหม่ที่ไม่มีใครรู้ว่าอนาคตจะมีอีกกี่ chapter หรือว่าหยุดอยู่แค่ตอนแรกตอนเดียวนะคะลองฟังนะคะเรื่องของตลาดคนฟังกับเพลงเปิดตัวทำไม Why ก็แต่งจากชีวิตรักรสขมของนักร้องนำปูสุรภาสตันตระกูลค่ะชื่อจริงอาจจะไม่คุ้นเท่าฉายาปูพาราดอกนะคะกับหน้าที่หางเครื่องหรือว่าแดนเซอร์ภายใต้ชุด costume ค่ะอยู่เบื้องหลังความมันหยดในโชว์ของ Paradox มาถึง 8 ปีนะคะก็นำ DNA แบบเดือดๆมาใช้กับการทำวงด้วยเพียงแต่ต้องลดทอนความร็อกแบบชาว nu metal ที่เคยตั้งต้นเอาไว้นะคะเพราะว่ามาทำ sound เพลงร็อกแบบยุค 90 ค่ะหากความท้าทายในวันที่เปิดหน้าเป็นนักร้องนำของปู Paradox นะคะก็ไม่ยากเท่ากับการตัดสินใจรับงานแรกเพื่อเดบิวต์ชื่อวงให้ติดหูในมุมของนักร้องนำค่ะที่ผ่านงานมาหลายโชว์และเทศกาลดนตรีเขาว่าเอาไว้แบบนี้ค่ะ
งานวัดงานประเพณีงานกาชาดถามว่าผมสนใจไหมผมสนใจ เพราะว่าพวกนี้เป็นงานฟรีคอนเสิร์ต ซึ่งมันสามารถทำให้เราโชว์ศักยภาพอะไรก็ได้เต็มที่โดยที่ผู้คนไม่ได้คาดหวัง <laughs> ถูกไหม โดยที่ผู้คนเนี่ยเขาไม่ได้คาดหวังอะไรเลยคือออกมาแล้วโชว์เป็นยังไงแล้วถ้าวันแรกเวทีแรกถ้าผมทำได้ดี เดี๋ยวจะเป็นที่พูดถึงกันเอง ถ้าผมทำได้ดีแล้ววงปิดผมอะนักร้องคนเดียวอะก็ก่อยอะถ้าผมทำได้ ผมกะทำแบบนั้นกะดับให้นักร้องข้างหลังอะที่มาปิดผมอะ <laughs> ก็ให้เธอหมดแล้วจริงๆแต่เธอตอบแทนด้วยน้ำตา หรือมีปัญหาว่าฉันยังดีไม่พอ คน
ถ้า part การร้องสดคะแนนเต็ม
อย่าง ฉันทำไมต้องมาเสียใจ
10 ก็ให้เรตติ้งตัวเองยากอยู่เหมือนกันนะคะมาจากเส้นเสียงตื่นไมค์และที่ผ่านมาค่ะปูพาราด็อกซ์เป็นสาย entertain ให้ร้องติดกันหลายเพลงก็มีแกว่งบ้างนะคะเบื้องต้นก็เลยวางภาพลักษณ์ของวงเอาไว้แหละค่ะว่าเป็นวงร็อกวาไรตี้
รักเธอมากแค่ไหนแต่เธอไม่รักก็แค่นั้น คงดีกว่าฉันทุกอย่าง
โดยได้ role model นะคะจากการไลฟ์คอนเสิร์ตของนนทนนท์ละค่ะคนนี้เขาเน้นพูดมากกว่าร้องนะคะส่วนทางกับวงรุ่นพี่พาราด็อกซ์ค่ะที่พูดน้อยแต่ร้องเน้นๆ 20-30 เพลงตลอดโชว์ชั่วโมงครึ่งถือเป็นด่านแรกของการปรับตัวอยากจะจริงจังกับความฝันในวัยเลข
เธอ เลยมาทิ้งกัน คำถามข้างในจิตใจ คงตอกย้ำ ว่าคนอย่างฉันทำไม ต้องเสียใจ
4 ค่ะ